อย่าอยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นตำรวจ่าชุบผิดนะครับอุ้มชุบก่อนนะหรืวมาติดโลเวกนะรวมแล้วรวมแล้วรวแล้วาแล้วาแล้วแล้วรวมแล้ว้วมีสนะกุโดนยิง

โอภีไหวโอภีไหวแล้วชุบชุบชุบชบชบไหวไหวเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ชุบตรงนี้นะตุ้ยตุ้ยมึงเห็นกูปะสวยกูเนไม่ไรไม่ไรเฮ้ยเฮ้ยข้างในเชียร์ตำรวจเกือบหมดแล้วข้างนอกตุ้ยได้ตุ้ยนะเฮ้ยโอพีมามาเข้ามามึงเห็นโลเป๊ะไหมโลเป๊ะชุบอยู่โลเป๊ะชุบอยู่ตรงนี้เลยนต่นแค่ดันเกิดโดนยิงไม่ได้ลุกเลยผมยืนยืน ไอ้เอี้ยไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวหอบเพื่อนตำรวจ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 โอเคโอเคเดค่อยเล่นค่อยเล่นค่เล่นตำรวจอย่าชุบผิดนะครับอุ้มชุบก่อนนะเดี๋ยวมาติดโลเวนนะไม่ใช่กดชุบไปเลยประเดี๋ยนี่ไงเฮ้ยเอาดูตำรวจมุมนั้นมุมขวามุมขวาขวายิงโดนยิงไม่ได้ลุกเลยมีเพื่อนตายเปล่าชุบเพื่อนด้วยนะ มมผไไ่ด้ลุกเลยเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนหน่อยยังไม่ได้ชุบพี่โชคนะค่อยเล่นไปโอเคไหวจัดไหวชิวชุบเพื่อนค่อยเล่นไปค่อยเล่นไปไหวไหวไหวดูเพื่อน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 เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกไหวไหวใจเย็นใจเย็นชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนเยอะๆครับยังไงแบบเขาไปรีแบบเขาไปรียังไงสิพ่นมยังไงสิยังไงสิมันเลยนะก็บ

ทำไมกดอุ้มไม่ได้อะเราไม่อกดปติอ่นจบนะครับเ่นจบจัดเก็บตมวดหมดแต่เขาขอตบเอาตมวดเอาตมวดต่อยเอามาต่อยเอามาต่นยรอามาต่อยโค่นถ้ามาต่อต่อยเล่นต่อยเล่นโดนยิงโดนยิงโดนยิงไม้องอน้วนู่น่ฝั่งตูเล่นงไหนเล่นรงไหนเล่น้งไหนบุกคนฝั่งช่วยไม่ต้องออก่เพื่อนเล่นข้งไหนเขาออกเขาออกขออก เพื่อนไม่ออกนะเพื่อนไม่ออกนะโอพีกลับเข้ามาครับกลับเข้ามาครับอย่าดันเบสอย่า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 นี่ขนานะครับมาไหนครับโอเปนครับใครไม่ถุงออกออเพื่อนไม่ได้ยิงไมโนยิงไม่ได้ลุกเลยเข้ยิงกดอนะเขาออกเายิงก่อนนะตำรวจล้มตำรวจล้มตรวจล้มมาดิดีดีเีลิงลิงตรวจล้มอีกปืนปืนตำรวจล้มปืนตำรวจล้มเนี่ยชุเ

เาปช่วยมาไองเอาไปเลยเอ้ยเอามาต่อยเอามาต่อยิเอามาต่อยเอามาต่อยงไว้ตอกไว้สวนไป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 าดกันหมดหมดด้วยตั้งหลับยังไม่อยู่ันหไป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 